สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ แน่นอนครับ นี่คือ Movie Guru Special ของเรา Special ของเราสัปดาห์นี้คือ The Conjuring Last Rites ถ้าเราเท้าความตามจักรวาลของ The Conjuring โดยตรงแล้วเนี่ย ภาคที่แล้วที่มีชื่อว่า The Conjuring The Devil Made Me Do It เนี่ย ซึ่ง Michael Chaves เป็นคนกำกับ ตอนที่เขาทำภาคที่แล้วเนี่ย เจตนารมณ์ของเขาคือการผลักดันให้จักรวาล Conjuring ไปต่อได้ ซึ่งมันก็มีหลายคำถามที่เขาพยายามจะตอบ หลายคำถามที่เขาคิดว่ามันควรจะเป็นในการต่อยอดจักรวาล The Conjuring ซึ่งนักแสดงแน่นอนอย่าง Patrick Wilson Vera Farmiga ก็ยินดีกลับมาเล่นในภาคฉบับล่าสุดนี้ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเขาก็เริ่มมีข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับ อย่างตอนช่วงตุลาคมปี 2022 เนี่ยทาง
ครับ
Hollywood Reporter เขาก็เปิดเผยมานะครับว่ากำลังมีการพัฒนาภาพยนตร์เรื่อง The Conjuring ในภาคที่ 4 จริงๆนะครับ โดยมี David Leslie Johnson McGoldrick เนี่ยนะครับมาเขียนบทภาพยนตร์นะครับ
ใช่ครับ
ส่วนเจมส์วอนแล้วก็พีเตอร์แซฟรอนแน่นอนครับ ก็กุมบังเหียนเป็นผู้อำนวยการสร้างนั่นเอง
ใช่ครับ
และก่อนที่จะมีการฉายภาพยนตร์เรื่อง The Nun นะครับภาค 2 ในเดือนกันยายนปี 2023 ผู้กำกับอย่าง Michael Chaves ที่ว่าเนี่ยนะครับเขาก็มาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยเขาตั้งใจอยากจะให้เป็นบทสรุปนะครับของเรื่องราวของ The Conjuring นั่นเองนะครับที่เคยมีมาก่อนหน้านั้น และหลังจากนั้นนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2024 ครับในที่สุดเขาก็ได้รับการว่าจ้างให้มาเป็นผู้กำกับอีกครั้งนั่นเอง
ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องราวซึ่งมีการเผยแพร่ต่อสาธารณชนนั้น ก็เป็นเรื่องราวที่คู่สามีภรรยาวอร์เรนเนี่ยก็ได้เดินทางสู่คดีที่เขาบอกว่าได้รับความสนใจมากขึ้นในปี 1986 ทั้งสองคนยืนยันว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยที่เขาไปเยี่ยมเนี่ยมันเต็มไปด้วยพลังแห่งความมืด และมีปีศาจสิงอยู่ ซึ่งคดีนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในเมืองเวสต์พิตสตันซึ่งอยู่ที่รัฐเพนซิลเวเนีย มันมีครอบครัวหนึ่งชื่อว่าสเมิร์ลและนี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ก็คือในครอบครัวนี้ในบ้านของเขาเนี่ยถือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านมันเป็นฝันร้ายต่อเนื่อง เพราะบ้านนี้ถูกผีสิงแล้วมันเป็นคดีจริง แต่ว่าทุกคนก็กำลังสงสัยว่าทำไมคดีนี้เป็นคดีสุดท้ายที่คู่สามีภรรยาจะต้องไปปราบผี ก็ต้องไปติดตามรายละเอียดสกู๊ปพิเศษนี้นะครับสำหรับ The Conjuring Last Rites ในช่วง Movie Guru Special ครับ
It's been really fun to grow up, through the decades and explore all these sensational cases.
It's November 1st, 1971. 1977.
1981.
แพทริก วิลสัน และวีรา ฟามิก้ากลับมารับบทเอ็ดและลอเรน วอร์เรนอีกครั้งใน The Conjuring Last Rites ซึ่งถือเป็นการปิดฉากการเดินทางกว่าทศวรรษของทั้งคู่ในแฟรนไชส์นี้ ที่ทั้งสองได้แสดงในภาพยนตร์หลักทั้ง 3 ภาคก่อนหน้านี้ และสร้างความผูกพันกับผู้ชมผ่านเคมีที่ลงตัว และการถ่ายทอดอารมณ์อันลึกซึ้ง การแสดงของทั้งสอง เน้นไปที่ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของเอ็ดและลอเรนขณะเผชิญหน้ากับคดีสุดท้าทายทั้งด้านร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะหลังจากที่เอ็ดวอร์เรนประสบภาวะหัวใจวายในภาคที่ 3 The Conjuring The Devil Made Me Do It มาในภาคที่ 4 นี้ เรื่องราวจะแตกต่างจากภาคก่อนๆ เพราะได้กลับมานำเสนอเหตุการณ์ความหลอนที่เกิดขึ้นในบ้าน โดย The Conjuring Last Rites จะสำรวจความขัดแย้งภายในและความศรัทธาของครอบครัววอร์เรนส์จากการที่ปีศาจในเรื่องนี้มีความแค้นส่วนตัว ซึ่งเพิ่มความเข้มข้นให้กับการแสดงของนักแสดงนำทั้งสอง โดยผู้กำกับได้มุ่งมั่นที่จะทำให้ภาพยนตร์ภาคนี้เป็นที่น่าจดจำผ่านการผสมผสานความสยองเข้ากับความลึกซึ้งทางอารมณ์นั่นเอง
We've been waiting so patiently for you.